ก็จากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะสังเกตจากอาการเวลาเราปัสสาวะ
อือหือ
ค่ะ
มันกระปิดกระปอยแล้วมันทำให้แบบบางทีบางครั้งเนี่ยเราเจ็บบางทีเรายกของไอจามเบ่งหน้าท้องพวกนี้ค่ะมันจะค่อนข้างที่จะเจ็บหน้าท้องจนจะ
อืม
อืม
เจ็บตรงช่วงปีกมดลูกอะค่ะ
เออ
อืมอืมอืม
แต่ตอนนี้คือเวลาทานตอนนี้พอทาน madam 22ปุ๊บเนี่ยอาการเหล่านี้คือมันหายไปแล้วก็มันทำเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันดูฟิตมากขึ้นหรือเปล่าแล้วก็ลมที่มันเคยออกมาจากช่องคลอดเนี่ยตอนนี้ก็คือมันไม่มีแล้วมันหายไปเลยอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเมาส์ใหญ่คันกับ madam 22ค่ะวันนี้ยังคงอยู่กับ
เมาส์หายคันกับ madam 22 ค่ะ
madam แตงค่ะ
และก็ madam เอนะคะ
สองสาวค่ะจะมาพูดคุยถึงปัญหาสุขภาพค่ะที่ผู้หญิงหลายคนบอกว่าอุ้ยเหนื่อยหนักอกหนักใจทำยังไงดีที่จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้
อืม ค่ะนะคะ
วันนี้เรามาหาทางแก้กัน
ถูกต้องนะคะ หรือว่าใครหลาย ๆ คนอาจจะกำลังเป็นอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ตัวนะคะวันนี้เรามีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายที่เป็นข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของระบบภายในคุณผู้หญิงค่ะ
ค่ะ
มาบอกกันอย่างแน่นอน
ถูกต้องค่ะรวมทั้งจดหมายจากทางบ้านที่ส่งมาค่ะคุณผู้ชมค่ะจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะชื่อว่าคุณเจนสุดาค่ะคือว่าเขาบอกว่าดิฉันมีเรื่องปรึกษากับทางรายการนะคะคือดิฉันสังเกตว่าตัวเองมีลมออกจากช่องคลอดค่ะนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อุ้ย
ทำให้ไม่มั่นใจนะคะตอนนี้ก็มีแฟนแล้วนะคะอยากขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องลมที่ออกจากช่องคลอดด้วยค่ะ
ค่ะ อืมนะคะก็แน่นอนค่ะเมื่อมาซบอก madam ทั้งสองอย่างเรานะคะ ก็ต้องมีคำตอบดีๆให้กับคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะคุณใจสุดาคะต้องบอกเลยนะคะ ว่าคุณผู้หญิงที่ยังไม่เคยเกิดอาการลมออกทางช่องคลอดนะคะ จะงงเหมือนกันนะคะว่า มันมีลมออกมาได้ยังไง มันเป็นการผายลมหรือเปล่า จะตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวช่องคลอดเองเนี่ยก็เป็นช่องตันๆนะคะมันไม่น่าจะ
ช่องตันๆเคยล้วงเข้าไปเหรอ
มันไม่ใช่มันเป็นช่องตันๆไงเธอ มันก็ไม่น่าจะมีลมออกมาทอมบ้าเหรอ
จะเป็นทอมเหรอ เคยล้วงไหมเหรอ
ไม่รู้ไม่เคย คือดูเราก็สังเกตง่ายๆสิ มันมีที่สุดของมันไง
อ่า
มันไม่ได้แบบว่าเข้าไปลึกขนาดนั้น
อ๋อ โอ้ ลมมันผ่านทางปากหรือเปล่า
นั่นน่ะสิปากเธอแหละ
ไม่เกี่ยว
เขาบอกว่า ซึ่งมดลูกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปล่อยลมออกมาได้แน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าทางตันไงนะคะ
อ่ะ โอ
แล้วลม้นั้นมันจะมาจากไหนนะคะ
เขาบอกว่าคุณผู้ชมคะลมเนี่ยมันจะมาจากนะช่องคลอดที่มันกว้างโอ้โหนะคะปกติแล้วช่องคลอดของผู้หญิงเรานะคะจะปิดสนิทมิดชิดเสม อนะคะผนังช่องคลอดจะตีเบียดกันมาหากันอย่างเงี้ยสนิทกันคือจะเบียดกันจนสนิทเนี่ยคุณผู้ชมค่ะปากทางที่จะปิดเข้ามาเนี่ยมันสนิทกันมากแค่นั้นไม่พอจะเหมือนมีหน้าต่างเล็กๆเปิดซ้อนกันทับอีกชั้นหนึ่งอีกนะคะทำให้ลมไม่สามารถผ่านเข้าออกได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขนาดลงไปแช่น้ำน้ำก็ยังเข้าไปในช่องคลอดไม่ได้เช่นกัน
จริง
ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะนะคะดังนั้น
ดังนั้นนะคะเมื่อเวลาผ่านไปแล้วหรือว่า
ค่ะ
มีสามีแล้วนะคะช่องคลอดที่ปกติมันจะเปิดออก
อ๋อเขาเรียกว่าพรหมจรรย์
ไม่ใช่มันจะปิดไม่ชิด
ก็นั่นแหละพรหมจรรย์
พรหมจรรย์
มันขาดแล้ว
ขาดแล้วไง
เอ อ
มันก็จะปิดมิดชิดนะ
ค่ะ
แล้วก็พอมีอะไรเนี่ยผ่านเข้าไปนะคะมันก็จะเริ่มยืดหย่อนไปบ้างนะคะ
อ๋อ
หูรูดฟรี <laughs> ยิ่งถ้าเกิดว่าคลอดลูกแล้วนะคะแล้วไม่ได้สนใจบริหารให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วแล้วก็ช่องคลอดก็จะยิ่งกว้างขึ้นกว้างขึ้นค่ะ
โอ้เขาบอกว่าลมออกที่ตอนที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยคุณผู้ชมคะปกติแล้วเขาบอกว่าขณะที่เรามีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะไม่มีเสียงอะไรเล็ดลอดออกมาเลยแต่เนื่องจากว่าช่องคลอดจะเป็นอะไรที่ตีบเบียดเข้าหากันไม่ได้เป็นช่องกลวงๆหรือมีลมตกค้างอยู่แต่ถ้าช่องคลอดใช้งานมานานนะคะหรือผ่านศึกหนักอย่างเธอเนี่ย
อือหือ ค่ะ ไว้
หรือไม่ได้บริหารกระบังลมให้กระชับเหมือนเดิมช่องคลอดของเราก็จะดูกลวงๆมีอากาศขังค้างอยู่ในข้างในได้
อือหือ
ทำให้ขณะที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยลมมันจะออกมา
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นั่นเองนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เรามาดูผลลัพธ์ที่ตามมาบ้างดีกว่านะคะก็ผลลัพธ์ที่ตามมาก็จะมีปัสสาวะเล็ดออกมาค่ะก็คือจะกระปิบกระปอยนะ
ค่ะ
บางทีไอหรือจามนะปัสสาวะก็จะผุดออกมานะคะหรือว่า
อ๋อ โอ้
เวลาเราเบ่งท้องแรงๆนะคะเวลาเรากำลังถ่ายอยู่
ค่ะ เออแปรด
อุ้ย มันเพล็ดออกมาค่ะคุณค่ะแล้วก็
เออ
ถ้าเกิดว่าช่องคลอดของคุณนะคะหย่อนหลวมค่ะมดลูกก็จะถูกดันเคลื่อนตัวลงมาดึงรั้งปีกมดลูกค่ะจน ทำให้เกิดอาการตึงแล้วก็เจ็บได้
อู้โอ้ my god
ใช่นะคะมันอึดอัดนะดังนั้นค่ะนอกจากจะมีลมออกมาแล้วนะคะเวลายกของหนักหรือว่าเบ่งท้องก็จะมีอาการเจ็บที่บริเวณปีกมดลูกของคุณนะคะหรือว่าปวดท้องน้อยได้ด้วย
โอ้โห ค่ะ โอ้โหนะคะมาดูการรักษาดีกว่านะคะเขาบอกว่าการรักษากระบังลมหย่อนเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยคุณผู้ชมคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความตั้งใจแล้วก็ตั้งมั่นของเราเท่านั้นเองนะคะต้องมาบริหารกระบังลมด้วยการขมิบก้นขมิบและก็เกร็งคุณผู้ชมคะไว้สักพักหนึ่งทำอย่างนี้วันละ30
ค่ะ
ครั้งขึ้นไป
โอ
ก็จะทำให้กระบังลมก็ทำให้ช่องคลอดของเรา
้
fit firm and กระชับมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องตามหลักคำแนะนำของแพทย์นะ
แต่ถ้าใคร
อ่ะฮะ
ขี้เกียจขมิบ
ยังไงล่ะ
ไม่มีเวลาขมิบหรือนึกไม่ได้
อ่ะฮะ
ลืมวันวันหนึ่งฉันจะมานึกว่าฉันขมิบขมิบโอ้
มันเป็นไปไม่ได้
ไม่มีเวลาหรอกเป็นไปไม่ได้ขี้เกียจ
ใช่นะคะ หรือว่าอยู่นอกสถานที่มันก็ขมิบลำบากอะนะคุณเนาะ
อ้อ มีตัวช่วยไหม
มันมีตัวช่วยอยู่แล้วค่ะ แน่นอน เดี๋ยวเราจะมาบอกกันมาสิ
มาปะ อ่า
แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ขอบอกไว้เลยถ้าเกิดคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะ มีเรื่องราวแบบนี้ มีปัญหานู่นนี่นั่นเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้ผ่านอีเมลที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้นะคะ
แน่นอน
หรือว่าโทรมาสอบถามกับ call center เราก่อนก็ได้
ถูกต้องค่ะ
นะคะยินดีให้คำปรึกษาตลอดเวลาเลยนะคะ โทรมาได้เลย 24 ชั่วโมงนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องราวแบบนี้ส่งอีเมลมาเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันในข่าวหน้า
โอเค ช่วงนี้พักเบรกแป๊บหนึ่ง
ช่วงหน้ากลับมามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมารออยู่จ้า
สักครู่เดียว
ดีใจในขนาดนั้น
กลับมาถึงช่วงที่2ของรายการแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ยังคงมีความพิเศษเหมือนเดิมเหมือนทุกๆวันค่ะอยากจะบอกว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะที่จะมาพูดคุยนะถึงเรื่องราวปัญหาที่สาวๆหลายๆคนนะหนักอกหนักใจว่าถ้าใครเป็นแล้วโอ้โหถึงกับเกิดภาวะเครียดเลยทันทีนะกับภาวะลมออกจากช่องคลอดค่ะและที่สำคัญนะน้องเขาคนนี้ที่เป็นเขาหายเป็นปกติแล้วค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ดีกว่าว่าเขามีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรบ้างขอต้อนรับเลยค่ะคุณทิชาที่ไวหรือว่าส้มนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะโหนะคะ
วันนี้มาดอกแข่งกับเรา
เขาเห็นเราใส่หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ โอ้ยไปดอกแข่งกันนึกว่าทุ่งดอกกระเจียว
ไม่ได้เชียว นะคะ เชียวบ้านหล่อนสีขาว
ไม่รู้เหมือนกันฉันเดาเอา นะคะดอกเก๊กฮวยก็ได้
นะมาถึงวันนี้ส้มจ๋านะถามนิดนึงว่าประสบปัญหาช่องคลอดที่มีลมออกมามันคืออะไรยังไง
คือตอนแรกๆค่ะเราจะสังเกตจากการที่เราปัสสาวะเนี่ยค่อนข้างที่จะกระปิดกระปอย
อืม
ค่ะ
นะคะหรือว่ามีเวลาเราเบ่งช่องท้องอะค่ะหรือว่าการไอหรือจามเนี่ยเราจะค่อนข้างที่จะเจ็บตรงปีกมดลูกแล้วก็เจ็บท้องน้อย
ค่ะ โอ
อ้ืม
มีอาการเจ็บ
จ้า
ปีกมดลูกเจ็บท้องน้อย มันมี
แล้วมันมีลมออกมายังไงอะ
เออ
คือแบบว่ามันมีแบบว่าฟึดฟึดแบบเหมือนผายลมแต่ออกทางช่องคลอด
อย่างนั้นเหรอ
ฉันว่าฉันเคยเป็นนะ ฉัน
หูรูดเสื่อมแล้วหล่อน
มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ไง
เออ
บางทีแต่ก่อนเนี่ยคือแบบว่าฟังเพื่อนมาเพื่อนบอกว่าเวลาแบบว่ามีเพศสัมพันธ์กับแฟนมัน
ฟังเพื่อนมา
มีแบบว่าปุบปุบเหมือนเปิดนี่ลมออกมา
เคาะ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 เหมือนกันใช่ไหม
อันเนี้ย ขอกได้ แล้วก็บางทีนะเวลาเราแบบว่าแค่ เหมือนแบบปัสสาวะหรือเดินเหิน
ประสบการณ์ตรงมาพูดก็เหอะบอกว่าเฮ้อ
จริงๆเดินเหินเนี่ยมันมีลมออกมาได้นะจากบริเวณช่องคลอดใช่ไหม
ใช่จริงจริงๆแล้วจริงๆเราเป็นแบบนั้น
โอ้
นะคะบางทีเราเหมือนเรายกของหนักแค่แบบก้มและยกอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีใช่มันจะมีค่อนข้างลมออกจาก
แผล โอ๊ยตดหรือว่าอะไรวะ
ช่องคลอด
ใช่ตอนแรกอ่ะ คือฉันน่ะเคยเป็นฉันเคยเป็นแต
เออยอมรับนะพูดไปพูดมายอมรับ
่ คือฉันเคยเป็น
เออ
แต่ฉันไม่ได้แบบเป็นแบบว่าทุกครั้งแบบบ่อยอะไรเงี้ยเออ
เป็นหนักขนาดนั้น
ฉันเคยเป็นครั้งหนึ่งแล้วมันก็หายไปเองเออฉันเคยเป็นแบบว่าเดินเหินอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ฉันก็คิดว่าฉันแบบว่าผายลมออกมา
เออ
แต่ว่าอาจจะใส่กางเกงรัดไปมันก็เลยแผลไปข้างหน้าแทนอย่างงี้
ไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่
เออ
เออนะคะถามนิดนึงเป็นเพราะอะไรหรือว่ามันเกิดจากการที่เราทำอะไรมันถึงเป็น
นะคะ อืม
หรือว่าเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์หรือเปล่าหรือว่าอะไร
จริงๆแล้วถามว่าเกี่ยวไหมมันก็ค่อนข้างที่จะ
มี
มีส่วน
ส่วนอ่ะ
อืมอืม
ค่อนข้างที่จะมีส่วนเหมือนกันค่ะมันทำให้
ค่ะ
ค่ะ
ช่องคลอดของเราเนี่ย เกิดการเขาเรียกขยายเพราะว่าเคยมีไปปรึกษาคุณหมอเหมือนกันเพราะว่า
ขยายตัว ค่ะ
คือเรื่องพวกเนี้ยเนี่ยเราเป็นผู้หญิงเราค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างอาย
อืมใช่
แล้วตอนนั้นรู้สึก
อืม
ใช่ใช่
ว่าแบบเอ้ยเครียดเครียดมากแล้วก็รู้สึกแบบอายมาก
เออ
บางทีทำอะไรนิดอะไรหน่อยหรือว่า
อืม
แผดปาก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 
ใช่ เออแล้วเรารู้สึกว่าเออเราอายเนาะ
เป็นเป็ดเหรอ เออ
มันแพรดแพรดตลอดเวลาบางทีมันขาดความมั่นใจนะ
ใช่ไง
ใช่ค่ะ
เออ
บางทีจะไปเจอผู้ชายคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยอ้าว
แข่งแต่มันไม่มีเสียงนะ มันออกมาเป็นลมไงแผด
แบลเชีย
แผดมันไม่มีเสียงแอปได้
เออแล้วจัดคืนนั้นไปล่ะทำยังไงอะ
เออ ถ้าเป็นคืนนั้นเหรอ
เออ
ก็จะแบบเออ พอดีฉันกินน้ำอัดลมมา
เธอ
เกี่ยวว่าไม่รู้ <laughs> กินน้ำอัดลมมาลมมันออก
ไม่เกี่ยว
งี้
ผู้ชายเธอสมองน้อยเนาะ
เออ ฉันก็จะคบกับฉันได้ก็สมองน้อยก็โง่ไว้ก่อนเออฉันหลอกได้
อ๋อ โอเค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 ถ้าคนสมองดีๆก็ไม่ได้แล้วนะคะพูดถึงเรื่องราวของนะคะส้มมันกว่านะคะอย่างที่บอกคือปัญหาต่างๆเยอะมากคือมันจะออกตลอดเวลาเลย
งี้ เออ ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณหมอว่ายังไงคะหลังจากที่ปรึกษาคุณหมอ
จริงๆแล้วมันคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วมันต้อง วิธีแก้ก็คือทำการเขาเรียกขมิบ
อ๋อ
ขมิบช่องคลอด แต่บางทีเราแบบจะไปนั่งคุณหมอว่าต้องขมิบแต่เราจะไปนั่งแบบขมิบทุกที่ทุกเวลามันเป็นไปไม่ได้
อืม เอาเราต้องขมิบเนียนๆไง
บางทีเราลืมบางทีเราลืมไง
อ๋อ
โอ้เธอมันไม่ขยันหรอก
จะไปแบบเอ้ยพอนึกได้เอาขมิบอย่างนี้
เออ
เขาบอกว่าต้องขมิบวันละ100 ครั้ง
ใช่
ถึงจะ fit and firm นะคะ
อืม อืม เดี๋ยวฉันลองขมิบดิ
อ่ะ
แต่บางทีเราก็ไม่ได้นับเนาะ
ฉันพยายามแล้วนะคือแบบแอบเคยเหมือนกันที่แบบเคยดูแบบว่าอ่านหนังสืออะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าให้ขมิบเยอะๆจะได้ฟิต
เออเออ เออ เออเออ เอาอ่านหนังสือออกด้วยเหรอเธอ
ออกสีบ้าฉันเรียนหนังสือนะเออก็เปิดหนังสืออ่านก็ลองขมิบดู
เออ
ก็แบบ ลองขมิบเนียนๆฮึบ ฮึบอย่างเงี้ย
ได้ผลไหม
มันก็โอเคนะแต่ว่ามันเหนื่อยอ่ะ คือให้ฉันไปวิ่งรอบรอบแบบว่ารอบคอนโดยังง่ายกว่า <laughs> มันค่อนข้างเพลียมันเหมือนแบบว่าอ้าวจริงเหมือนเวลาเราปวดอะไรอย่างเงี้ยเราอั้นไว้อะเหมือนเราต้องขมิบอย่างนั้นอะเออมันจะเก่งไง
อ่าอ่า อ่าอ่า อ๋อ มันลำบากจบ
จบ
เออ
เออแล้วจะให้จะพูดเยอะทำไม
มันลำบากคือว่าสาวๆหลายๆคนอาจจะรู้คุณผู้ชมค่ะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ทำให้คุณเนี่ยกระชับจริงแต่ถามว่าในชีวิตจริงมันทำได้ไหมมันทำได้แต่มันลำบาก
อืม ใช่
บางทีก็ลืมบางทีก็งานเยอะแค่คิดเรื่องงานแค่คิดเรื่องอื่นแค่คิดเรื่องเงินก็หมดเวลาแล้ว
ใช่
พอไปนึกถึงได้ตอนนี้ก็เวลาจะนอนแล้วล่ะอ้าวแต่เพิ่งได้2ที
อืม เออสองทีคืออะไรอ่ะ
หมายถึงขมิบได้2ทีเพิ่งนึกออก
อืม อ๋อ ขมิบได้สองทีเออเพิ่งนึกออก
แขกรับเชิญเราหาแล้วว่ะมารายการอะไรวะเนี่ยรายการตลกวะเนี่ย
เออนั่นน่ะสินะคะ
นะ ถามนิดนึงอย่างที่หมอบอกว่าต้องขมิบแล้วมีวิธีอื่นช่วยไหม
มีคุณหมอให้เขาเรียกว่าให้ขมิบแล้วก็มีการออกกำลังกาย
โอ
คุณหมอว่าเออมัน
้
อืม
ก็จะพอช่วยได้ แต่อย่างที่บอกค่ะว่ามันค่อนข้างที่จะทำได้แต่ว่ามันทำลำบากเนาะ
อ๋อ
มีแต่วิธีลำบากเลยอะ
ทำลำบากแล้วก็ต้องใช้เวลา
ชนีไทยชนีขี้เกียจมากอะ
มากโดยเฉพาะเธออ่ะสันหลังยาว <laughs> อันนี้มันโกรธอะไรส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ย จริงๆ
ด่าน่ากลัวมากเลยอะ
เออ เธอสันหลังยาวเป็นคนขี้เกียจผู้หญิงขี้เกียจดูแลตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรที่จะหาอะไรมาเสริมเติมนะคะ
ถูกต้อง
โดยแบบว่าที่มันไม่มี
เขาเรียกว่าตัวช่วย
ตัวช่วยแบบที่ไม่มีพิษไม่มีภัยต่อร่างกายมีเยอะแยะ
เป็นธรรมชาติคุณผู้ชมค่ะก็ต้องเลือกสรรดีๆนะคะสำหรับตัวส้มเองส้มคัดเลือกอะไรคะที่จะเป็นตัวช่วยสำหรับเราที่ต้องการที่จะดูแลตัวเองอย่างที่บอกไปพบคุณหมอ
เออ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วมันหายไหมหรือว่ามันดีขึ้นไหม
ไปพบคุณหมอก็อย่างที่บอกค่ะให้ทำการขมิบแต่ก็อย่างว่าบางทีเราไม่ค่อยมีเวลามากขนาดนั้นเราต้องทำงานกว่าจะไปนั่นไปนี่เดี๋ยวกลับมาบ้านเราก็นอนละเราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลาคราวนี้ก็คือได้ดูจากโทรทัศน์อะค่ะแล้วก็เจอช่องเคเบิลช่องนี้แน่เราเห็นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็วิธีเนี่ยเขาพูดมาแบบนี้ค่ะว่าเกี่ยวกับพวกช่องคลอด
อืมอืม อืม
กระชับเต่งตึง
อ๋อ
ฟิตมากยิ่งขึ้น
Fit and
คือ
อึมด้วย
firm นู่นนี่นั่น
ใช่เราก็เลยลองโทรศัพท์เข้ามาถามดูใช่ใช่ค่ะแล้วก็เราก็
เออ โทรที่ call center เรา
เหมือนบอกอาการแบบเนี้ยค่ะว่าเรามีอาการแบบนี้แบบนี้จะทำไงได้บ้างเขาก็เลยแนะนำ
อือหือ
madam 22มาแต่นอกจากที่เราจะโทรเข้ามาทางช่องนี้แล้ว
ค่ะ
นะคะมีเพื่อนๆก็คือเคยได้ยินเหมือนกันว่าเพื่อนๆก็เคยพูดเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมือนกันของ madam
ว่ากินแล้ว
อ๋อ
22
โอเค
ใช่ดู
คือเพื่อนก็เอาไป
ดูดีขึ้น
ใช่ดูผิวพรรณดีขึ้นอึมขึ้นแล้วก็ดูฟิตมากยิ่งขึ้น
เมาส์กัน อืม
โอ้นะคะแล้วส้มก็เลยตัดสินใจทาน
ด้วย ใช่ค่ะ
อือหือ
แล้วทานได้นานขนาดไหนหรือว่า กี่เม็ดกี่ครั้งยังไงทำไมถึงรู้สึกอะไรยังไง
อืม
ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็คือทานมาประมาณ2 เดือน ค่ะทานมา2 เดือนแล้วแต่จริงๆแล้วเห็นผลจริงๆแล้วประมาณสักเดือนหนึ่งจริงก็เห็นผลแล้วนะคะ
ก็รู้สึกได้แล้ว
อ
ใช่
รู้สึกได้แล้วยังไงคะมันลดลง
ืม
หรือว่ามันยังไง
คือมันเขาเรียกว่ามันดูใช่ค่ะมันดูฟิตมากยิ่งขึ้นแล้วก็จากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะสังเกตจากอาการเวลาเราปัสสาวะ
มันลงเบาลง
อือหือ
ค่ะ
มันกระปิดกระปอยแล้วมันทำให้แบบบางทีบางครั้งเนี่ยเราเจ็บบางทีเรายกของไอจามเบ่งหน้าท้องพวกนี้ค่ะมันจะค่อนข้างที่จะเจ็บหน้าท้องจนจะ
อืม อ๋อ
อืม
เจ็บตรงช่วงปีกมดลูกอะค่ะ
เอ
อืมอืมอืม
แต่ตอนนี้คือเวลาทานตอนนี้พอทาน
อ
madam 22ปุ๊บเนี่ยอาการเหล่านี้คือมันหายไปแล้วก็มันทำเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันดูฟิตมากขึ้นหรือเปล่าแล้วก็ลมที่มันเคยออกมาจากช่องคลอดเนี่ยตอนนี้ก็คือมันไม่มีแล้วมันหายไปเลย
ค่ะ อ
อ๋
อะค่ะ
ืม
อ
คุณแฟน
ไม่เครียดแล้วไม่อายแล้ว
ว่ายังไง
ก็แฟนบอกว่าเออนะ ว้าว
ฮะ
คือแฟนบอกต่อไปไม่มีเสียงซาวประกอบแล้วเวลาที่เรามีอะไรกันอะไรอยู่ในแต่ก่อนยังฟุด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 
พูดไม่ออกว่ะ เออ เออ ถ้าฉันเป็นชะนีคนนั้นนะฉันไม่มีแฟนแล้วแฟนจะมาด่าฉันนะว่าเอ๊ะทำไมมีเสียงฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บของเธอเล็กอ่ะ
ตาย นะคะหวังคะเอ๊ะเราไม่ให้ได้อะไรเล็กใหญ่คือ
ฮะ
เล็กใหญ่คืออะไร
มือเล็ก
อ๋อมือเล็กเออ
เออ เออ
โอเคโอเค แหมคิดลึก คิดไปไกลเลยนะ
คิดไปถึงในเรื่องแบบนั้นนะเธอนะ
อ้าวก็พูดถึง Fit and Firm ไงเราก็เลยนึกถึงแบบนั้น
อ๋อ อ๋อ
นอกจากนั้นนะคะ madam 22ยังสามารถทำให้หุ่นกระชับขึ้นด้วย
ค่ะ อืม
ใช่
ใช่ไหม
มันจะดูกระชับมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดู firm มากยิ่งขึ้นอย่างบางทีเรามีเนื้อตรงเนี้ยค่ะบางทีอายุมากขึ้นเนี่ยเราจะมี
เออ
อ่า
เนื้อตรงเนี้ย
นี่ออกเขาเรียกว่าปีก ตีปีกพับพับพับ
เออ แต่คราวนี้มันดูกระชับมากยิ่งขึ้น
เออกระชับ
ดูเรื่องผิวพรรณมันก็ดีขึ้นด้วย
พอน้ำหนักเราลด
อืม
มันบางคนคุณผู้ชมค่ะน้ำหนักลดมันจะย้วยมันจะหย่อนมันจะยาน
ยานแล้วจะหันหน้าที่ฉันกระแทกใส่ฉันเต็มเต็ม
แต่ตอนนี้คือว่ามันก็กระชับ
ใช่
เออ
เพราะว่าเขามีส่วนผสมของมารินคอลลาเจน
ค่ะ
เอามาลิงคอลลาเจนเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
ไอ้มาลิงคอลลาเจนไปยังไงเหรอคะ
ก็ผิวพรรณให้มันเต่งตึงกระชับรวมทั้งเรามีในเรื่องราวของโครเมียมตัวนี้จะเปลี่ยนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อดังนั้นมันถึง firm นะคะมันไม่ใช่ไขมันที่ย้วยหย่อนยานไงนะคะเรียกได้ว่าเราคัดสรรมาสำหรับสาวๆนะคะแต่คนที่รักสุขภาพรวมทั้งใครที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ
เอ อ อืม ใช่
madam 22เรียกได้ว่าจัดเต็มกับสมุนไพรเราเป็นเรียกได้ว่าเป็นเจ้าหนึ่งที่จัดเต็มกับสมุนไพรเด่นเป็นจุดเด่นของ
ครบถ้วน
madam 22เราเลย
ใช่นะคะแล้วก็
เยอะแน่น
คือสรรพคุณต่างๆนานาเป็นสิ่งที่ผู้หญิงต้องการอยู่แล้วนะคะไม่ต้องไปถามหาที่ไหนถามหาที่
ค่ะ อ่ะ
madam 22นี่แหละ
มีหมด
มีหมดนะคะให้คำตอบตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ
ถูกต้อง
และมีความรู้สึกยังไงกับ madam 22 บ้างคะหลังจากที่เราเนี่ยได้รับประทานเข้าไปแล้วก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปในทิศทางที่ดี
จริงๆแล้วต้องขอขอบคุณทาง madam 22ด้วยนะคะที่
อืม
เหมือนเขาทำให้เราแบบดูฟิตขึ้น
อืม
firm ขึ้นด้วยนี่นะคะแล้วก็ผิวพรรณที่ดีขึ้นด้วย
อืม ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
อืม
ใช่
มันเห็นได้ชัดไงแล้วมา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดูวิธีการทานดีกว่านะคะสำหรับนะคะตัวส้มเองนะคะทานยังไงบ้าง
เออ
ทานง่ายๆเลยค่ะวันละ1เม็ด ก่อนนอน
อ๋อ1 เม็ดก่อนนอนแค่นั้นเอง
ใช
อื่
ทาน
ม
ง่ายๆโอ
เสร็จแล้วก็เราก็นอนเลย
ค่ะ
้การทานง่ายมากหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะนะจะมีกรงมีกลิ่นไหมไม่มีค่ะคุณผู้ชมขานะคะง่ายทานง่ายและที่สำคัญนะสมุนไพรธรรมชาติ
แค่นั้นเอง
100% ไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น
ถูกต้องนะคะแคปซูลเนี่ยอัดแน่นจริงๆพอบีบแล้วก็ไม่ได้บุบนะ
ทดสอบได้ง่ายๆคุณผู้ชมค่ะหลายๆผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะแคปซูลเวลาแกะเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะบุบหมายถึงว่าเขาจะใส่ส่วนผสมแค่นิดหน่อยนะคะเขาจะใส่เขาเรียกว่า ตัวผลิตภัณฑ์เขานิดเดียวเพื่อความงกของเขาเพื่อกำไร
ใช่ เป็นความงกของเขา
ของเขาแต่เราจัดแน่นจัดเต็ม1แคปซูลเต็มๆอัดแน่นเต็มเม็ดเต็มหน่วยคุณผู้ชมค่ะบีบดูก็จะรู้ว่านะคะข้างในนะคะเต็มไปด้วยสมุนไพรแท้ๆ
เออ
100% ถ้าใครไม่เชื่อก็ต้องแกะดูแล้วก็ดมกลิ่นได้เลย
ใช่แล้วนะคะ
สมุนไพรเพียว
เออมันจะเป็นแบบว่าผงผงสีเหลืองเคยแอบแกะเหมือนกันนะเป็นผงผงสีเหลืองคล้ายๆขมิ้นเลยเนาะแล้วก็มีกลิ่นของความเป็นสมุนไพรจริงๆมันไม่มีกลิ่นของอะไรสารเคมีอะไรเจือปนนะคะต้องบอกไว้เลยว่าต้องเลือกดูดีๆนะผลิตภัณฑ์บางผลิตภัณฑ์นะคะเป็นสมุนไพรไทยบอกว่าเป็นสมุนไพรนะคะแต่จริงๆแล้วมันแอบแฝงด้วยสารเคมีซึ่งมันจะไปขับไอ้ของขับไปเร่งเร้าอะไรที่มันแบบว่าของเสียออกจากร่างกายแล้วเอาของดีเราออกมาด้วย
ถูกต้อง แน่นอน ค่ะ เยอะแยะ โอ้
นะคะซึ่งบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยมันต้องมีแบบในร่างกายมันแม้กระทั่งแบคทีเรียยังจะมีแบคทีเรียดีแล้วก็แบคทีเรียไม่ดีถูกปะเออแต่คราวนี้เนี่ยถ้ามันไปขับแบคทีเรียไม่ดีแล้วก็เอาแบคทีเรียที่ดีออกมาด้วยร่างกายก็ไม่มีภูมิคุ้มกัน
ย แบคทีเรียไม่ดี ใช่ ถูก
ไม่มีอะไรมาป้องกัน
โอ้
โอ้แล้วน้องเราเนี่ยอ่อนบางอ่อนแอเหลือกเกินนะคะถ้าเกิดไปเอาอะไรมาโอ้ยไปเอาสิ่งป้องกันออก
โอ้ อ่ะ
มันก็จะเหลืออะไรล่ะ
สิ่งอันตรายก็เข้าได้ง่ายขึ้น
ถูกต้อง
นะคะมันเหมือนว่าไม่มีแม่ทัพหน้าด่าน
ไม่มีแม่ทัพหน้าด่านจริงมาตั้งด่านแรก
นะคะถามส้มนั่นดีกว่าตอนนี้รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างหายขาดหมดแล้ว
นะคะ
ใช่ค่ะ
หาทานก็โอเคแล้วแล้วก็ทานต่อเรื่อยๆไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ทานต่อเนื่องค่ะทานเรื่อยๆไม่คิดว่าคงจะไม่อะค่ะ
ก็คือว่าคิดว่าจะหยุดไหมเอ่ย
คิดว่าคงจะทานต่อไปเรื่อยๆใช
อ๋อประสิทธิภาพมันดีขนาดนี้นะมันเป๊ะขนาดนี้
่
ถูกและที่สำคัญมันไม่มีผลเสียต่อร่างกายไม่ได้ทำอันตรายใดไม่มีรีเฟกอะไรกลับมาอยู่แล้วนะคะสามารถรับประทานได้เรื่อยๆเหมือนเป็นอาหารอ่ะ
นะคะ ถูก
ก็อาหารเสริมอะเนาะนะคะ
ค่ะถูกต้องค่ะสุดท้ายเลยนะคะฝากให้ส้มฝากนิดนึงสำหรับใครที่มีอาการแบบส้มหรือว่าใครที่คิดไม่ออกว่าจะหาทางออกให้กับตัวเองยังไงบ้าง
ค่ะต้องขอขอบคุณทาง madam 22ด้วยนะคะที่ทำให้ส้มรู้สึกว่ามีฟิตขึ้น firm ขึ้นกระชับขึ้นนะคะตอนนี้ก็แฟนรักแฟนหลง
มันเป๊ะตรงนี้แหละแฟนรักแฟนหลงเนี่ยดอกจัน 300ดอก
แกอยากได้อะสิ
หลงอยู่แล้ว
ว้ายหลงผิด
หน้าตาฉันเป็นอาวุธ
หลงผิดกับคุณผู้ชมนะคะมาเอามันน่ะนะ
แรงมาเอามันนะ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจในตัวผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
madam 22 นะคะสามารถโทรสอบถามได้เหมือนน้องส้มยังโทรสอบถามนะคะที่เบอร์ call center ที่เราให้ไว้ด้านล่างหรือว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะสงสัยว่าเอ๊ะ คนแบบไหนบ้างนะ คนประเภทไหนที่ควรจะได้รับ madam 22 ไปเป็นตัวช่วยนะคะ ก็สามารถดูได้เรามีโรคต่างๆ นานาของคุณผู้หญิงนะคะ ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับระบบภายใน
ค่ะ อืม
บอกเอาไว้ชัดเจนแล้วค่ะทั้งหมดโอ้โหเยอะแยะมากมาย แล้วรวมไปถึงถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องราวที่มีปัญหานะคะ สามารถส่งปัญหาของคุณมาได้ที่อีเมลของเราค่ะ เราจะมาร่วมกันแก้ปัญหาของคุณนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องส้มมาก
ขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
นะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กัน
่ะ
แล้วก็หมดเวลาของเราแล้วค่ะ พบกันใหม่คราวหน้ากับรายการเมาให้หายคันกับ
เมาให้หายคันกับ madam 22 ค่ะสวัสดีค่ะ
madam 22 ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณทาง madam 22ด้วยนะคะที่ทำให้ส้มรู้สึกว่ามีฟิตขึ้น firm ขึ้นกระชับขึ้นนะคะตอนนี้ก็แฟนรักแฟนหลง
อืม อืม